สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะมาพูดถึงผัก 5 ชนิดนะคะ ที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้นานเป็นปีนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของต่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเสริมเพิ่มเติมหรือว่ามากกว่า 5 ชนิดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะสำหรับอย่างแรกเลยนะคะ ที่ต่ายมองว่าเป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้แบบเป็นปีเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะ คือตัวนี้เลยค่ะ ผักปลังค่ะทุกคน เอาละนี่นะคะ เป็นผักปลังนะคะ แปลงผักปลังของต่ายอาจจะมีหญ้า <laughs> เกิดขึ้นแซมๆนะคะ อาจจะรกหญ้าหน่อยนะทุกคน ผักปลังนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนี่คือเรื่องจริงเลยนะคะ คือต้นผักปลังเนี่ยจะไม่ได้สูงค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้เลื้อยอะไรเลยนะคะ พอมันเริ่มออกยอดมาแบบนี้ทุกคนแม่นะคะ ก็จะเข้ามาตัดตัดตัดแล้วค่ะ ตัดยอดไปกินแล้วค่ะ เอาไปกินกับน้ำพริกหรือว่าจะเอาไปผัดเหมือนกับผัดผักบุ้งไฟแดงแบบนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยแล้วผักปลังนะคะ เนี่ยยอดอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่แกก็จะมาจัดการตัดแล้วล่ะค่ะทุกคน ต่ายก็มีหน้าที่ปลูกดูแลนะคะ ก็ช่วยกันกับแม่เนี่ยแหละค่ะ นะคะ บางทีแม่ก็จะมาช่วยถอนหญ้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเมื่อเช้าก็นั่งถอนหญ้าไป เนี่ยวัชพืชทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เกิดอยู่ รอบๆผักปลังนะคะ นี่คือผักอย่างแรกเลยนะ ที่ต่ายมองว่าปลูกครั้งเดียวได้เก็บกินตลอดทั้งปีไม่ล้มหายตายจากไปไหนเลยค่ะ และเวลาที่ต้นเขาเริ่มโทรมนะ ก็แบบ คือน้อยมากอะปัญหาที่ต้นผักปลังจะเจอ นี่ค่ะคือปัญหาของผักปลังที่ต่ายได้เจอนะ ใบเหลืองใบเป็นจุดน้อยมากๆ โดยมากจะไม่ค่อยเจอปัญหาเลยนะคะสำหรับการปลูกผักปลังนะเนี่ยโดยมากก็จะแบบเนี่ยแตกยอดสวยใหญ่อวบแบบนี้ค่ะ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกนะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ชอบนะลื่นๆนะคะ นี่แหละค่ะ แปลงผักปลังก็จะมีอยู่3แปลงแบบเนี้ย วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายแค่ปักปักชำๆไปเขาก็เกิดออกมาค่ะ แล้วเพื่อนๆใครที่ได้ปลูกผักปลังนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ และอย่างที่2ค่ะทุกคนมือเลอะหน่อยนะคะ <laughs> มือเลอะดินนะ อย่างที่2นะคะ ที่ต่ายมองว่าปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะทุกคนนี่นะคะ ผักชีฝรั่งปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้ยาวๆแบบตลอดทั้งปีของจริงค่ะ อันนี้ก็คือแบบโอ้โหสุดยอดปลูกนานมากๆนะคะ แทบจะไม่ต้องหาต้นใหม่มาปลูกเลยนะ แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ให้เราโดยอัตโนมัติด้วย เราจะมีลูกเล็กเด็กแดงตลอดเลยนะคะ คือไม่เคยห่างหายจากสวนเลยอะ่ะ บางทีเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะทุกคน คือการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไร เพราะว่าเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าเขาจะเริ่มออกดอก อันนี้คือยังเล็กนะ เดี๋ยวดอกเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาของดอก แล้วเขาก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ให้เราค่ะ นี่นะคะ ลูกเล็กเด็กแดงของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้นี่ นี่เกิดขึ้นเองนะทุกคนเนี่ย เล็กๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเองนะคะ เนี่ยเกิดขึ้นเองค่ะ แล้วเขาก็มีอยู่ตามจุดต่างๆ ตามแบบ เมล็ดมันปลิวไปอ่ะเนาะเนี่ยอยู่ดีๆก็มาเกิดอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะ มีเกิดอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย นี่ค่ะ เกิดขึ้นเองนะคะ เนี่ยถ้าต่ายจะจับขุดย้ายมาปลูกให้อยู่ถูกที่ถูกทางก็ได้นะคะ แต่ต่ายมองว่าแค่ในกระถางเดียวเนี่ย ก็คือเพียงพอแล้วสำหรับครอบครัวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเมนูที่จะต้องใช้ผักชีฝรั่งบ่อยขนาดนั้น แต่ก็จะใส่ในต้มยำ แล้วก็เอาไปใส่ในส้มตำนะคะ หรือบางทีเนี่ยแม่จะกินสดๆบ้างนะคะ ซึ่งผักชนิดนี้เนี่ยปลูกครั้งเดียวอยู่ยาวได้เป็นปีจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้โทรมไม่ได้หายไปไหนเลย ใบที่เหลืองๆมีปัญหาเราก็ดึงออกนะคะ เนี่ยใบล่างๆแบบเนี้ย เราก็ดึงออก เดี๋ยวใบบนๆเขาก็แตกออกมาใหม่ วิธีการดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ยค่ะ ใบล่างๆเราก็ดึงออก ใบบนๆแตกมาใหม่ เราก็เด็ดใบบนๆไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาที่เราตัดไปนะ เราก็เอากรรไกรมาตัดไปแค่ไม่กี่ใบ เอาไปโรยในต้มยำหรือใส่ในส้มตำเหมือนที่ต่ายบอกนะคะ หรือใครอยากจะปลูกเพิ่มนะ เดี๋ยวต่ายก็จะมีเพิ่มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกเล็กๆเข้ามาแล้วนะคะ หลายต้นเลย 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นกระถางของผักชีฝรั่งต่อไป หรืออาจจะขุดย้ายไปปลูกในกระบะก็ได้นะคะ นี่เป็นอย่างที่2ค่ะ ที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวตลอดทั้งปีค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่3นะคะ อย่างที่3แล้วนะ ที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวเป็นปีจริงๆนะคะ อย่างต่อมาความคิดเห็นของต่ายนะ ต่ายมองว่าเป็นมะเขือเปราะค่ะทุกคน มะเขือเปราะที่เราปลูกเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในกระหรือว่าปลูกในแปลงนะคะ เขาอยู่กับเราได้นานมากๆนะคะ มะเขือเปราะเนี่ยเวลาช่วงต้นโทรมเขามีไหมมีค่ะ ดูกิ่งนี้สิคะ เนี่ยกิ่งเนี้ย คือแบบโทรมไม่ไหวแล้ว กิ่งนี้โทรมไม่ไหวแล้วนะคะ ก็มีการบำรุงค่ะทุกคน แต่ไม่ได้หมายความว่าพอโทรมแล้วเราจะต้องตัดเขา จะต้องรื้อเขาไปเลย เราบำรุงค่ะ บำรุงเขาเลยค่ะ ผลที่ตามมาคือยังไง คือเขาจะแตกยอดใหม่ออกมาค่ะ นี่ยอดนี้นะคะ สีเขียวอ่อนแบบนี้ เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเหมือนสามารถฟื้นคืนชีพได้อะเนี่ย แตกยอดใหม่ออกมา เดี๋ยวกิ่งเนี้ยก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้นเขาอาจจะดูโทรมดูอะไรนะ แต่ว่าเขาให้ผลผลิตได้ตลอดค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ให้ผลผลิตดีเหมือนในช่วงแรกนะ แต่ก็ยังสามารถให้ผลผลิตได้เนี่ย ออกดอกนะคะทุกคน เนี่ยดอกสีม่วงๆนะคะ แบบนี้แหละค่ะที่ต่ายหมายถึงว่า เฮ้ย เป็นต้นที่ปลูกครั้งเดียว แล้วก็เก็บกินได้ยาวเป็นปีเลยนะ เพราะว่าต่ายก็ลองมาแล้วนะคะ ปลูกมาแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นปีเลยจริงๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นเขาก็มีโทรมนะ มีโทรมมีอะไรแล้วเขาก็สามารถแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้ ถ้าเราบำรุงเขาอย่างต่อเนื่อง นี่คือยอดใหม่ นี่คือการออกดอกของเขานะคะ เนี่ยจุดไหนที่โทรมจุดไหนขี้เหร่มีไหมมีค่ะ นี่ปัญหามีค่ะ ใครปลูกมะเขือเนี่ยน่าจะทราบปัญหากันดีอยู่แล้ว มีค่ะ เราก็จะตัดตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยออกไปเพื่อไม่ให้เขาแพร่เชื้อไปยังบริเวณอื่นๆ แล้วเราก็บำรุงฟื้นฟูไปก็ปรากฏว่าโอเคเขาก็รอดอยู่กับเราได้นะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตได้เรื่อยๆนะคะ แต่ต้องวงเล็บบอกก่อนนะว่าผลผลิตมันอาจจะไม่ได้ดกเหมือนช่วงแรกๆนะคะ แต่ก็สามารถที่จะเก็บมะเขือเปราะกินได้ตลอดค่ะ มาต่อกันที่อย่างที่ 4 ค่ะทุกคนอย่างที่ 4 แล้วนะคะ ผักสวนครัวที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดนะ ก็คือกะเพราค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกะเพรานะคะ นี่ค่ะกระเพราที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางค่ะทุกคนแม้ว่าจะไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาอยู่กับเราได้นานมากๆนะคะ เป็นปีเลยสังเกตจากลำต้นนะสีน้ำตาลแก่มากๆแล้วนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ตายหายไปไหนนะคะ แต่ทีนี้ต้นกระเพราเนี่ยของต่ายจะไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าจะมีการตัดยอดเขาเรื่อยๆ เพื่อให้เขาเป็นสาวเพื่อให้เขาไม่แก่เนาะเราก็จะพยายามรักษาเขานะคะ ให้เขาอยู่ได้กับให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะกะเพราก็เป็นพืชผักชนิดที่ 4 นะคะ ที่ต่ายมองว่าอยู่กับต่ายได้เป็นปีเลยจริงๆนะคะ ทุกคนเอาละเดี๋ยวเรามาดูอย่างที่ 5 กันนะคะ 5 นะคะสำหรับความคิดเห็นของต่ายนะ แดดมันจ้าเหลือเกินค่ะทุกคน อย่างที่ 5 ต่ายมองว่าเป็นกระชายค่ะทุกคน กระชายใครที่ปลูกกระชายไว้กินเองบ้างนะคะ อยู่กับเราได้นานมากๆนะคะ แม้ว่าโทรมไปบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเราขุดกินได้ตลอดเลย แล้วกระชายเนี่ยเขาก็สามารถแตกหน่อแตกกออะไรออกมาได้นะคะ ก็คือปลูกครั้งเดียวอยู่ยาวได้เป็นปีๆเลย อันนี้ที่เห็นอยู่ใน สภาพแบบนี้เพราะว่า ต่ายตัดใบนะคะ คือใบเขาสูงมากนะคะ แล้วใบเขาแบบโน้มเอียงไปด้านข้างอะไรด้วยนะคะ ก็เลยตัดใบออกนะคะ ตัดให้เขาเตียนๆโล่งๆอย่างนี้หน่อยนะคะ แต่ต้นไม่ตายนะ เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่คืออย่างที่ 5 นะคะ ทุกคนที่ต่ายมองว่าปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวตลอดทั้งปีนะคะ ดูสิผักปลังเขาเกิดขึ้นเองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาขุดย้ายเขา นี่ละค่ะ เอาล่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆปลูกพืชผักสวนครัวมองว่าผักชนิดไหนที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวๆบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ